ใหญ่จัง
ใหญ่มาก ตัวอะไรนะ
อะไรดัน
เฮ้ย ไฮตัวนี้ตลกมาก ไปไหน
ไม่ใช่นี่ไงตกแต่งได้ด้วย
ฮะฮาร์ปนี่ไงเขามีตกแต่งสลามข้างบนน่ะ ฮะ เป็น glitter เป็นดาว <laughs>
อะไรไม่ได้
สไลด์ไม่ได้เลยตัวใหญ่มาก <laughs> โอ้ ตัวใหญ่มาก เปลี่ยนใจไหมฮะแม่ซื้อตัวนี้ให้ฮะไม่เคยมีโมเดลไดโนเสาร์ตัวใหญ่แบบนี้
HarpHi TV HarpHi TV เจอแล้ว
หืม
One
อันนี้เรียนรู้เรื่องเวลา
4
อันนี้เซฮายจะเอาไปเรียนเวลาเหรอ
5 ไม่ใช่อยากลองเฉย
ดูนี่ก่อน ดู
ใหญ่จัง
ใหญ่มาก ตัวอะไรนะ
อะไรดัน โอ้
อ๋อ ใช่เทอราโนดอน
อะไรนะ แม่ดูหัวใหญ่ตัวเล็ก
เทอราโนดอนใหญ่มาก เฮ้ย ไฮตัวนี้ตลกมาก ทีเล็กเหรอ ฮะ มันเป็นทีเล็กที่ตลกที่สุดที่เคยเจอมา
ว่าไม่มีหัว
อะไรนะ
น่าสนุกมาก
ไปไหนเอาไปเก็บที่เดิมก่อนใช่จะซื้อไดโนเสาร์เหรอ
ไม่
จะให้ดูเขามาใหม่อ่ะ ไดโนเสาร์เพียบเลย ดูเนี่ย ไปเร็วเซฮายจะเอาอะไรเซฮาย
ไม่อยากได้จริงเหรอ
เซฮายได้หรือยังเซฮายเลือกได้หรือยัง
โอ้เก่ง
หืม
เก่ง
ที่แต่งหน้า เพโดแต่งหน้า
ไม่ใช่ เคโดทำคน แล้วก็แต่งผมด้วย
เซฮายอยากได้ถุงเซอร์ไพรส์เหรอ เซฮายอยากได้ถุงเซอร์ไพรส์เหรอ
อ๋อใช่ชอบถุงสไปซองนี้อ่ะ
ชอบถุงเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่ชอบถุงสไป
มีถุงเซอร์ไพรส์ซูเปอร์ฮีโร่ด้วย
ไม่ ไม่ใช่ชอบอันนี้กับนี้กับนี้กับนี้
ไหนชอบถุงไหน
แล้วก็ชอบถุงนี้ด้วย
ถุงใหญ่ไง ถ้าถุงใหญ่ได้1ถุง ถ้าถุงเล็กได้2ถุง ถ้าเซฮายจะเอาถุงใหญ่ได้1ถุง
อ๋ออันนี้ใส่เคยซื้อแล้ว
ถ้าเซฮายจะเอาถุงเล็กเซฮายได้2ถุงเซฮายจะเอาคอลเลกชันอะไร
ถ้าอยากเอาสามถุง
เปปป้าปิ๊กเซฮายเคยซื้อแล้ว เปปป้าปิ๊กเซฮายเคยซื้อแล้ว
อันนี้ใส่ยังไม่ได้เคยนะแต่ว่าอันนี้กับอันนี้กับอันนี้ใส่เคยซื้อแล้ว
Little Pony กับ LOL ยังไม่เคยซื้อใช่ไหม
ใช่
ก็เอาอย่างละถุงสิคะ มันเป็นถุง surprise toy ใช่ไหม
อือฮึ
ถ้าเอาก็ได้2ถุงเลยถุงเล็กมาแล้วพี่ฮาร์ปมาแล้วทุกคน มาแล้วถืออะไรมาไม่รู้ มันคืออะไรคะ ให้พ่อดู เอาให้พ่อดูครับ
แล้วเนี่ย
หื
ประกอบ
ก็ใช้อันเนี้ยประกอบเป็นอะไรก็ได้
ต้องใช้น้ำด้วยเหรอ
หื
ต้องใช้น้ำด้วย ไว้ติด
ใช้น้ำแปะๆเหรอ
ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวขอเช็คก่อน อันนี้สำหรับกี่ขวบ
3 ขวบไม่ได้นะ
ฮะ
3ก็ดูสิ3 ขวบไม่ได้
อ๋อสำหรับ 3 year up 3 ขวบขึ้นไป
ไม่ใช่5 ขวบ
เดี๋ยวอันนี้ต้องเช็คราคาก่อนไม่รู้เท่าไหร่อะ
แต่ว่าใช้5 ขวบนะ
ถือไว้ก่อนไม่รู้เท่าไหร่
ไม่เป็นไร
ถ้าแพงไม่ได้ซื้อนะเซฮาย
มันก็ไม่ใช่นี่ไงตกแต่งได้ด้วย
ฮะฮาร์ปนี่ไงเขามีตกแต่งสลามข้างบนน่ะ ฮะเป็น glitter เป็นดาว นี่แล้วก็มีสลามโฟมอยู่ข้างล่าง นี่ไงฮาร์ปไม่อยากได้เหรอ
แล้วก็เนี่ยคือมิสเตอรี่
เซฮายไม่อยากได้เหรอ
มามี แล้วก็เนี่ยคือมิสเตอรี่
มี3สี
อันนี้นี่มันคือมิสเตอรี่
ใช่ เนี่ยเขาจะมีตกแต่งให้ข้างบนเซฮายเอาไหม
เดี๋ยวเขามีมิสเตอรี่ให้ด้วย
ลืมเห็น
เคยซื้อ
coloring ระบายสี
เคยซื้อ
เคยซื้อไหม
เคยซื้อโดเรมอน
เฮ้ยนี่ไงที่เซฮายบอกอยากซื้ออันนี้ ใช่ไหม
ไม่ใช่
หืเดี๋ยวมันมีดูข้างล่างเฮ้ยนี่ไงที่เซฮายบอกว่าอยากได้ไงวันนั้นน่ะ อันนี้ใช่ไหม
อือฮะ
อ๋อนี่ไงที่เซฮายอยากได้วันนั้น นี่ที่ไม่ได้ซื้อให้เซฮายวันนั้นน่ะเนี่ยอันนี้เลยเซฮายอยากได้ มันเป็นอะไรอ่ะ ต่ออะไรก็ได้ตามใจชอบอ่ะอันเนี้ย นี่โอ้โห
แต่ว่ามันไม่เลือกให้หน่อยว่าจะต้องเอาอันไหน
อันนี้ต่อมีสัตว์ให้มีต้นแอปเปิลมีอะไร มีกี่แบบ
แต่ว่า มันเลือกให้หน่อย
หืม
เอานี้เลือก เอาอันนี้ซื้อวันหลังได้ไหม
เอาไหมล่ะเอาไหมเอาสัตว์ไหม
ไม่ไอ้หมอ
ไป เขารับน้ำหนักฮาร์ปได้หรือเปล่า
ต้องถอดรองเท้านะ
<laughs> สไลด์ไม่ได้เลยตัวใหญ่มาก <laughs> โอ้โห จะให้มันเจ็บตูด
ไม่ถ้าไม่เก่งเอา อันนี้ถ้าเกิดตอนนั้น
ไปเอาของเล่นเร็วปะ ไปตังไป
มันแพง ไปแต่เราที่ถูกตู้นี้เขามาหาแล้วเนี่ย นี่ไง
เฮ้ยนี่ไงที่เซฮายอยากได้เปลี่ยนไหมใช่เปลี่ยนออฟเพนติ้งแบบจอนนี่ไหมเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว นี่เป็น castle เจ้าหญิง
ไม่มีแล้ว
หืมอ๋อโอเคไม่เปลี่ยนนะ ไม่มีแล้วนะถ้าเซฮายไม่เอาไม่มีแล้วนะ
มันมีอีกอยู่นะ
ฮะ ไปจ่ายตังค์
ทุกวันนั่นแหละมันมี
ไปเร็วไปจ่ายตังค่ะ
ขอลอง
กระดานไงกระดานเหมือนที่บ้านเราเลย
ซื้อหน่อย
เราเคยเล่นแล้ว มันเป็นอะไรลบได้ไหมมันเป็น LED หาที่ลบไม่เจอใช่ไหมมันเป็นสวิตช์หรือเปล่า หืมลบได้ไหม โอ้ตัวใหญ่มาก เปลี่ยนใจไหมฮะแม่ซื้อตัวนี้ให้
ไม่เอาอ่ะมัน
ราคาไล่ๆกันกับการ์ดฮาร์ปเลย
แต่อันนี้
โมเดลซีรีส์
มันเป็นโมเดลไหมอะ
ก็ใช่ไงแต่ฮาร์ปไม่เคยมีโมเดลไดโนเสาร์ตัวใหญ่แบบนี้
มันแหลมๆด้วย
<laughs> เปลี่ยนจากการ์ดไหมดูดิฮาร์ปเอาการ์ดอันนี้อ่ะ
figure มันดีกว่าอีกนะ
ฮะ
figure มันดีกว่าอีกมันสามารถขยับได้
จริงเหรอ อ๋อเหรอ เซฮายดูเนี่ย เซฮายอันนี้ก็ระบายสีนะเซฮาย เซฮายเนี่ย เซฮายมาดูก่อน อันนี้ก็ระบายสี
นี่คืออะไร
หื
ใบ
ระบายสีเหมือนกันนี่เขาก็จะมีกระดาษให้ข้างในแล้วก็มีสี เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนอะไม่เปลี่ยนก็เอาไปค่ะ
เพราะถ้าอยากให้มันมีสนุก
เซฮายไปหาป๊ากันปะ ไม่เอาป๊าป๊าอยู่นู่น
แม่บอกว่าของแท้มีประโยชน์
ไป
ของที่เรามีแต่การ์ด
มันทำอะไรไม่ได้หรอ การ์ดมันเอาไว้เล่นได้ เล่นกับเพื่อน
อ๋อได้การ์ดไปเล่นได้การ์ดไปเล่น
นี่การ์ดดี การ์ดดี
ไปเรียกน้องไป
ไปมาแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ